เมื่อลงทุนในสถานประกอบการ ผู้คนมักให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมากกว่า หากแม้นโยบายนั้นสอดคล้องกับคำสอนทางสังคมของคาทอลิก เมื่อตระหนักถึงความท้าทายนี้ บอนจาบาลากัน ผู้จัดทำแอป อัลทัม ซึ่งสามารถวิเคราะห์สถานประกอบการได้ประมาณ สามพันห้าร้อย แห่ง อีกทั้งยังช่วยให้ผู้คนสามารถตัดสินใจลงทุนได้อย่างมีศีลธรรม บอนจาบารากัน ผู้ก่อตั้งแอปการลงทุนอย่างไว้ใจได้ หรือ อัลทัม กล่าวว่า นั่นคือจุดประสงค์ของแอป อัลทัม ที่จะให้ทุกคนที่ใดก็ได้ทั่วโลก ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุน สามารถตรวจสอบได้ว่าสถานประกอบการนั้นขัดแย้งกับบรรดาคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกหรือไม่ โดยพิจารณาจากเสาหลักสี่ประการที่เราใช้วิเคราะห์มาเสมอ เมื่อทำการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับสถานประกอบการ สี่เสาหลักได้แก่ การส่งเสริมชีวิตครอบครัว ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ การดูแลและปกป้องสิ่งสร้างของพระเจ้า จุดมุ่งหมายของแอปมีสองด้านคือ หนึ่ง เพื่อช่วยให้นักลงทุนค้นหาสถานประกอบการ ที่ดำเนินกิจการตามหลักของศีลธรรมที่พระศาสนจักรส่งเสริม และ สอง เพื่อสร้างความตระหนักในแง่มุมทางศีลธรรมของการลงทุนในหมู่ผู้ประกอบการ แอป อัลทัม ได้รับแรงบันดาลใจจากเอกสารวาติกันที่เผยแพร่ในปี สองพันสิบแปด เรื่อง ปัญหาทางเศรษฐกิจและการเงิน ซึ่งเป็นเอกสารที่พยายามช่วยให้คริสตชนแคทอลิกทุกวันนี้ ได้ดำเนินชีวิตตามความเชื่อในครอบครัว และในทางเลือกด้านการลงทุนทางธุรกิจของพวกเขา